คนครับ วันนี้ผมมาเล่น Undertale อีกแล้ว แต่เกมนี้ผมไม่รู้จัก แต่ว่ามีคนแนะนำมาซึ่งนั่นคือดูนี่ ใช่ ซิปโอลิเวอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดคนนี้คนเดิมครับ เออ ก็คือชื่อเกมคือชื่อนี้แล้วก็ใช่ไปโหลดมาละ เข้าไปเลย เดี๋ยวรอมันโหลดนานสักพักแหละก็ไม่เคยเข้าไปเหมือนกันนะ เพิ่งมาเข้าไปตอนอัดคลิปเนี่ย อุ้ย แซน เราสู้แซนเหรอ มีเสียงเพลงไหมน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์อีก เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เข้าอีก เฮ้ยเกมก็ไม่ได้ควบคุมยากนะ ทางไหนเนี่ย แซน เอาไฮ บลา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 อ่านไม่ออก เห็นเขาบอกว่าในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเราเป็นเพื่อนกับแซนแล้วนะ นี่เหรอ คือบอสที่เราต้องสู้สู้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาแซนวาร์ปได้ มันแซนจะหันหน้าหันหลังนะ แนวนี้มาแนวนี้มีเพลงไหมเอ่ออ่านไม่ออกแถมยังไปเร็วอีกด้วย ฮะ เอ้า แล้วงี้เล่นไงอ่ะ มาดิ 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 มา โอ้ย โอ้ไม่ได้ยากมากเลยนะ วันแบบปะนี่ไงตบไปรัวๆเอ๊ะเอ๊ะหิวได้ไหมอ่ะ อ๋อนี่หิวด้วย โอ้ยอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่ได้แอมครับไม่ได้แอมไม่ได้แอม มาเลยมาเลย เอากระโหลกเริ่มร้าวแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฟอร์นิเจอร์แฟร์ Mid-Year
เอ้า แล้วแพ้ปุ๊บมันเตะเราออกเกมเลย <laughs> แพ้แล้วมันเตะเราออกเกมเลยเหรอ โอ้ ใจร้ายใจดำที่สุดเตะออกเกมเลย ก็นึกว่าในมือถือมันจะเตะเราออกเกมไม่ได้ ใจร้ายใจดำ ใจร้ายใจดำ เราเดินตามแซนไปอีกรอบหนึ่ง เราเดินไปนอกจากห้องนี้แล้วไม่ได้เหรอ โอเคไปไม่ได้ เราต้องเข้ามาห้องนี้ห้องเดียว มา อ่ะ หลังจากนั้นความจริงเราไม่ได้อยู่กับแซน แต่เราไปเจอกับ พ่อของแซน คนที่เป็นพ่อของแซนไงล่ะ มา อันนี้มันเราไม่ได้ขยับนะ อันนี้มันจะบังคับให้เราเอง โอ้ยแกตเตอร์บัตเตอร์ ฮิวมาฮิวฮิวฮิว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ท่านี้อีกแล้ว โจมตีไป ฮิวอีกรอบหนึ่ง มา ฮิวคืออมตะ คือมันจะเอามาแต่ท่านี้เราไม่เอาท่าอื่นมา ใช่ โอ้เฮ้ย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 โอ้ย เดี๋ยว เอาแล้วถ้าไม่กินหลบไปไงอ่ะ
Do you want your
เอ้าโอ้โห แพ้ปุ๊บมันเตะเราออกเกมมาเลย โอ้มันเตะเราออกเกมเลยพอแพ้ปุ๊บ โอ้
เสร็จแล้วลูกเอามาเลย
โอเค งั้น เออ มันเล่นยากมากๆเลยเกมเนี้ย เพราะฉะนั้นจะขอแบบปิดคลิปไปก่อนกันมันเล่นยากจริง